อื้อหือ รักจังเลยตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตานี่รักจังเลยเนี่ย โอ้ นอนสบายจังเลยเนาะ สบายไหม นอนสบายไหมคะ นอน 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 ทำอะไรอีกคะ โอ้ย จัดแต่ตุ๊กตาเนาะ เต้นให้พี่น้องดูหน่อยสิ เต้นให้พี่น้องดูหน่อย ดื้อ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  อึ้ง อึ้ง อ่ะ เต้น เต้นให้พี่น้องดูหน่อย แอวลั่นปัดนั่นน่ะ เอ้า แอวลั่นปัดละ ลั่นปัด ลั่นปัด อ่ะ เร็ว เต้นให้พี่น้องดูหน่อยเร็ว วันนี้เต้นให้พี่น้องดูหน่อย แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด เร็วๆ พี่ พี่ ทำไมอ่ะพี่ พี่ เอา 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 หัวโขกซะเนาะ เฮ็ดหัวโขกเหมือนมื้อเช้านี่ซะเนาะ นอน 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 เออ เอา คนก็นอน คนก็นอน ทีนี้คนก็นอน คนก็นอน เออ อ้าว เอาเข้าไป โอ้ สบายบ่ สบายบ่ค่ะ อ้าว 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 เออ เออ เอามาบ๊ายบายพี่น้องก่อนเร็วๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อน สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ